สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Mu Origin นะครับ วันนี้ก็ พามาทัวร์ การเก็บแร่ของเซิร์ฟเวอร์ 112 นะฮะ ก็ ต่างคนต่างกิลด์ต่างตี้กัน แต่ณตอนนี้ก็ผัดกันเก็บครับ คนละที ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นเกมหนึ่งที่ยังพอจะมีพื้นที่สำหรับ คนตัวเล็กๆ น้อยๆที่มีโอกาสได้เก็บบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่พวก เลเวลสูงๆมาเก็บกัน ก็ นี้เราก็มาดูฮะ ว่าที่นี่เขาเก็บกันยังไง ครับ จะเป็นตามคิวนะฮะ แต่ยังไม่ถึงคิวผมครับ ก็ฟังเพลงเพลินๆไปก่อนนะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบแต่ว่าณตอนที่ยังไม่4 ทุ่มนะฮะ ถ้าเป็นตอน4 ทุ่มไปแล้วนี่ก็ ค่อนข้างที่จะนัวเหมือนกัน ก็ นี้จะมาพูดเกี่ยวกับ การเก็บแร่เฉยๆนะครับ มาดูสังคมแต่ละเซิร์ฟว่า เซิร์ฟนั้นๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่สังคมเป็นยังไง มีการแบ่งปันหรือไม่ฮะ เราก็ดูกันเนี่ยฮะ พอเขาเก็บเสร็จปุ๊บ เขาก็จะออกมานั่งตรงนี้เลย ก็จะเป็นคนต่อไปมาเก็บ แต่สำหรับ คนอื่นที่ไม่ต่อคิวก็จะมี การสะกิดกันนิดหน่อยเนี่ยฮะ อาวุธที่ใช้สำหรับสะกิดสำหรับคนที่ มั่วคิวนะครับ ก็ต้องรอ ซึ่ง แม้มันจะนานก็ตามแต่ว่า มันก็สมควรแก่การรอครับ ผมถือว่ามันก็ โอเคนะ น่ารักดี แบ่งๆกันเก็บ แบ่งๆกันเล่น ซึ่งคนอื่นที่ เข้ามาเล่นใหม่หรือเป็น คลาส1คลาส2เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีกิลด์ไม่มีชื่อไม่มีอะไรเข้ามาเนี่ย แทบจะไม่มีโอกาสที่ จะเข้าไปได้เก็บเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตาผมหรือยัง อ๋อ ยังไม่ถึงตาผมเหรอครับ เดี๋ยวผมถามก่อนตาผมยัง เดี๋ยวถ้าอีกทีไม่ใช่ก็น่าจะเป็นตาผมนะฮะ <laughs> พอดีไม่ได้ดู เลยว่าจะเป็นใครเป็นใครนะฮะ ลองดูนะครับ มีคนเข้ามา เดินก้องเก้งก้องเก้งก้องเก้งกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะฮะ แต่ว่าถ้าแซงคิวเนี่ย ก็คงมีเลือดแน่นอน ดูนะครับ เราจะสะกิดให้เขาออกไปเฉยๆ เราจะไม่ทำการโจมตี แบบ สุ่มสี่สุ่มห้าให้เขารู้ โอเค ถ้าเขารู้เขาก็จะออกไปเอง
The Fun Factory.
เดินให้รู้ฮะ อย่ามั่วคิว กูยังไม่ได้เก็บเลย <laughs> โอ้ย ขอโทษนะครับ พูดคำหยาบไป มันต้องตามผมครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ เก็บแร่วันนี้ชิวๆนะครับ ต่อจากเมื่อวาน ที่รีวิวเกี่ยวกับสงครามกิลด์แล้วก็สงครามโรแลนด์ไปแล้ว ก็ ถ้าเพื่อนๆมีสังคมที่ดีๆอย่างนี้ในเซิร์ฟผมว่ามันก็ทำให้เกมดูน่าเล่นขึ้นนะครับ แบบว่า ไม่ใช่มาเกรียนอย่างเดียว มาเกรียน มายิงเขามา ทำร้ายเขาอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ ไม่ค่อยสนุกอะครับ คนที่อ่อนกว่าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เกิดเลย คนที่ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมว่าตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะดี
The Fun Factory.
แต่ถ้าคิว5 คนนี่นานไหมฮะ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ